รอก่อนแล้วกันเกมยังไม่เริ่มครับ นั่งชิวๆไป
เอาตรงนะบูม ถ้าเล่น Dragonfire นะบูม เล่น Lion One เถอะ ไม่ต่างกันเลย
คือมันคือปืนอะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
Contenders get ready.
Dragonfire ปืนยิงทีละนัดไง
ไปเกมจะเริ่มแล้ว
Pods are about to
ไอ้ Dragonfire รู้จักแล้วมันคือเก็บเสียง
Plan your approach, contenders.
แล้วไอ้ปืนอีกอะไรอะไรปืนอีกปืน
Lion One ก็ลูกโม่ไง
อ๋อ
ไอ้ลูกโม่ครับ
แรงกว่าเยอะ
ความเร็วของลูกโม่มันไม่โดน
Time to fight.
nerf อ่ะมันยังเร็วอยู่อ่ะ
Eliminate all other squads or secure the crown
ลงไหนโมนาได้เหรอ
โมนะ
to win.
เหี้ยยานคนข้างหน้ามันเท่ยังวะ เหี้ยยานมันกลางปีกด้วยโอ้โห
เฮ้ยมันเติม
ไอ้เหี้ยมันเติม
ชนไปดิชนไปดิชนไปดิ
ยาน
ชนไปดิเปลี่ยนไปดิ
ได้
เปลี่ยนไปดิ
อะไรวะ
เปลี่ยนไปดิ
จะเอาเหรอจะเอาเหรอยานมึงเท่แค่ไหนเดี๋ยวมึงเป็นคนกับกูเนี่ยมา
ลุงกระทืบแม่งเลยวะล่ะลุงกระทืบแม่งเลยวะล่ะลุงกระทืบแม่งเลยวะ
วัน
โอ้ยไอ้สัส
ตึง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 
กูได้สแลมแล้ว
โอ้ตายตายจะตายที่ปิงจะตายที่ปิงจะตายเอาที่ปิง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 หน้าคิวเลยหน้าคิวเลย
เอาหนึ่ง
หน้าคิวเลย
กูเป็นสันไดกูเป็นสันไดกูเป็นสันได
เออยิงมัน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 
ยิงไม่โดน
อยู่ไหน
กูเป็นสันไดอยู่นี่อยู่นี่กูสแลมใส่มันอยู่
ล่วงหนึ่ง
สวยสวยสวย
ดูแล้วดูแล้วไปไหนแล้วหนีไปแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่กูเนี่ย เร็วอ้า
เจ็บแล้ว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 
สวยสวยสวยไอ้กูขอปืนก้อนด้วยดิเออสวย
อะไรเนี่ยใจคอคือกูวันนี้กูจะได้เล่นให้กูเล่นปืนเที่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยคน
ไลออน แล้ววันสองกระบอกกู
ตรงนี้คนตรงนี้ตรงกูนี่
ไม่เหรอ
ไม่ปืนไม่ปืนไม่ปืน
Warning!
สวย
Sectors will soon be collapsing.
โม่สองกระบอกอ่ะเก็บยัง
คอจะแตก เจ็บคอเลยเวนเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เอาสิแป๊บนึง เฮ้ย เล่นมาตั้งนานทำไมเพนปิ้งต่ำจังเนี่ย หายเลยนี่หว่า
เหรอ
เออ
ไอ้บูมมึงเอาสไนปะ สไนกูยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ตัวก็ได้ เกียวเอาสไลด์มาแลกกูนะเอาอันนี้นั่นมาแลกกับกู
ได้บิดบอล
เอาเดี๋ยว
เอ้ยขอใช้ดีกว่าปิดใจละเอามาขอทันไหมทันปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิด
โยนไม่หนีแล้วกูใช้ไม่อีกแล้ว
อันนี้เคียวเอาพุ่งมาเอาพุ่งมาพุ่งมาให้กู
พุ่ง drop ไงวะ
กดเปิดของไงดรอปเออนั่นแหละ
ขอเปลี่ยนปุ่มก่อนแล้วนึง gameplay control อยู่ไหนวะ
ไปหาข่าวให้
Warning! Watch out for collapsed sectors.
ไม่มีคนมาฟาร์มก่อนแล้วนะท่าน
แถวนี้แถวเอ้ย
20 squads on the map now.
เฮ้ยมีคนยิงกูมามีคนยิงกูมา
หลังเหรอ
เออใช่จากข้างหลัง
ดูดิ
ทิศทางเนี้ยทิศทางเนี้ยแต่ไม่รู้ตัวอยู่ไหนนะ
ฟังเสียงเลยฟังเสียงได้ อยู่ใกล้เรา
ยังไงมันก็ต้องเข้าวงเนี่ยน่าอยู่แถวแถวใต้ตีน ไหนวะ
ตามแล้วว่า
ไม่เจอวะ เออ
Be aware of your location, contenders.
ปืนเพื่อนอ่ะ
Sectors are starting to collapse.
เพื่อนปืนในขาดก็ติ๊กที่เพื่อนนะ
ปืนนะปืนกว่า ควันไฟ
เออปิดแล้ว
ไปตันแล้วกันไหนไหนจะฟาร์มขนาดนี้ละ
ไปเลย
เน็ต
ใครเขาเปิด ray tracing เครื่องกูบอกว่าเนี่ย
ใกล้ตันแล้วเนี่ย
กูตามเสียงปืนมา
ระเบิด
<coughs> เฮ้ยอยากได้
ตอนใช้ magnet เป็นไงภูมิแค่ดึงเฉยๆอะตัวเราต้องยืนนิ่งไหม
มันเป็นวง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 
อ๋อวางวงไว้ใช่ไหม
มันเป็นวงถ้ามึงแล้วก็ยิงแล้วจะดูดเข้าไปในวงเกมในนั้นอะ แต่ดูดแค่ช่วงเดียวมั้งถ้าเมื่อกี้ถ้ารู้สึกอะ
อ๋อฮะ
แค่แบบจังหวะแรกอะไม่ได้ดูดแบบยาวๆอย่างนั้น
ก็กระโดดไม่ออกอ่ะก็ถือว่าตายอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ดึงกลับอะหนีไม่ได้อะ
A sector has collapsed.
อ๋องั้นแสดงว่า meta แม่งต้องเป็นเนี่ยละเบเกอร์ละ
แม่เหล็กดูดเงี้ยเหรอ
เออแสดงว่าไอ้เคียนั่นไม่ได้โปรหรอกมันเล่นถูกแล้วมันเล่น meta ไอ้เหี้ยเบเกอร์กับโคโดโมะ
อ๋อ
เล่นดูดเอา
ปืนอะไรบ้างวะเนี่ ย
The viewers have chosen the low gravity event.
เจอคนบิน
โลไก low gravity
เยอะ
Warning!
อีกแล้วเหรอ
Sectors will soon be collapsing.
Low gravity
ตึกไปต่อตึก
เนี่ยอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้ มีคนบินลงมามีคนบินลงมาตรงนี้อยู่หน้ากูกูยังไม่เริ่มยิงนะ
เอาเลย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 ตัวไหนตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตัวบินตัวบินตัวบิน
โอเคโอเคโอเค บินตายบินตายแล้วบินตายแล้ว
เฮ้ยตัวนึงอยู่ข้างใน
เซเซเซสวย
ในบ้านในบ้าน
อยู่ข้างใน
สวยสวย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
กูเข้าไปแล้วหาไม่เจอ
ขอขึ้นมาข้างบนก่อน
ไม่เจอ
เนี่ย
อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
The low gravity event is
ตรงนี้
โอ้ยเชี่ย
ending.
เชี่ยโลกะโอ้ยเชี่ยเอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
กูลอย กูลอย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 กูลงกูยังตกไม่ได้กูยังตกไม่ถึงกูยังตกไม่ถึง
โอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบตาย มีคนบินขึ้นมาข้างบน
ตายแล้ว
สวย
ที่ mark ตัวที่
ลงมาฮิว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 
mark ตัวที่ mark ตัวที่ mark
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
mark ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วหนีไปนู่นแล้ว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านนี้ไป เข้าบ้านนี้ไปจุ่มก่อนบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
Warning! Watch out for collapsed sectors.
เราไป หาย
เสียงกันเสียงแถวเนี้ยเสียงแถวเนี้ยฟังเสียงดิฟังเสียงดิ ฟังได้
ไม่เคยฟัง
โอ้ย
คนบ้านเนี้ย
แต่แล้ว
แสดงกูครบแล้ว
ฆ่ามันก่อนไหม
เนี่ยกูหามัน
หาไม่เจอ
เกียดเลยนะ
อยู่เนี่ยกูหามันอยู่เนี่ยไม่รู้อยู่ไหนขอขึ้นที่สูงดู
Sectors are about to collapse.
แอบที่ไหนวะ
เออไปนั่งเนียนอยู่ไหนวะ
แค่เสียงอยู่แถวเนี้ย ถอยแล้ว
เออ เฮ้ยนี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ มันเปิดเกาะอยู่เปิดเกาะอ
ตายแล้วเฮีย
โหไม่ตาย
คิวโดนยิงไหนอะ
เฮ้ย
คิว
กูไม่ได้โดนยิง
ไปบ้านดิบ้าน200 200 mark ไม่ได้ จะเอากูแล้วมันจะขึ้นเอา
ฮิวอยู่ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยบุม
ขึ้นข้างบนดิกินข้างบนดิต้องล่างกินข้างบนไหม
ก็ตกใจ
เนี่ยยิงกันละ เนี่ยที่ mark ที่ mark ที่ mark
หลังเราไปเราไป
เดี๋ยวมาตามมาดิเฮ้ยแกเฮ้ยไปตามมาวะ
เจอ snipe ตัวหนึ่งกูเจอ
โดดลงนะโดดใส่แล้วนะ
snipe ตัวหนึ่ง ตาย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 
ตัวนึง
A sector has collapsed.
หิวแล้วบุ้ม โดนหลังยิงบุ้ม
ตายยังไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ยัง โดดไปแล้วโดดไปหลังแล้วโดดไปหลังแล้ว
ยิงกันก่อนไหม เจอวะ
The viewers have chosen the extra jump event.
กู
โหยิงไม่โดนเลยสัตว์
เอาตัวเดียวกันดิคิวเอาตัวเดียวกันดิคิวเพื่อนเพื่อนอ่ะ
Sectors will soon be collapsing.
เออ กำลังมาไป
กูมันตะแลม
เนี่ย
สองตัวสองตัวสองตัว
ยิงแล้ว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 เออ
สแลมกูสแลมโดน
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหแม่ง
เนี่ยลุมลุมล่างลุมล่างลุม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 
ลุมอยู่ลุมอยู่ลุมอยู่
ตาย
ตาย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 
สวย
เอาคนตี้กันเหรอไอ้พวกนั้นอ่ะ
คุณตี้ไอ้เหี้ย
เออไอ้ยืนเป็นเพื่อนเลยตอนแรก ที่ mark ที่ mark ที่
มีคนยิงอยู่บนนี่
mark ข้างบนข้างบนข้างบน
มาแล้ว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 
กูหิวแล้วกูหิวแล้วข้างบนกูหิวแล้ว
เฮ้ยแม่งหนีได้มันโดนระเบิดกูโดนระเบิดกูอยู่โดนระเบิดกูอยู่สวย
ตาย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 
แป๊บนึงไปไหนไม่ได้
ในบ้าน ในบ้านอยู่กู
ร้อยแล้วตายตัวร้อยตัวตาย
ในบ้านในบ้าน เฮ้ยไปติดรั้วกูเข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮียลูกบอลหนีสัตว์
ตายหนึ่ง
ลูกบอลหนี <laughs> ว้าว
Ten squads still fighting for dominance.
หิวแล้ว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 
ล้างข้างบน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 
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
A sector has
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บแล้วข้างบนเจ็บแล้ว
มาแล้วมาแล้วกูบินมาแล้วกูบินมาแล้วกูบินมาแล้วตามตามตามตาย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 ตรงบนตาย
ไปกันไปกัน
หาของก่อน
โอ้ สไนทอง
วินวอล์กอยู่ไหนจะได้วินวอล์กอะ
สไนทอง
ได้วินวอล์กอะ
ไม่มีเลยวะ
เต็มหมดแล้ว ยกเว้นปืนนี่ฮะ
เออ
Be aware of your location, contenders.
ยิงกันอยู่หลังโบสถ์อะไปเอาใส่กันแล้วเนี่ย ใส่เดี๋ยวบนเลยบนโบสถ์เลย
Sectors are starting to collapse.
ใส่บนโบสถ์เลยใส่กันบนโบสถ์เลย
เอานะขึ้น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 นะ
มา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  รอ skill cooldown
เนี่ยบนโบสถ์
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
skill cooldown บุม
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งยิงครับแต่
ไอ้ภู skill cooldown
เจ็บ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 มันเจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงแล้วชนะเจ็บ ตายตายตายแล้วตายแล้วไอ้ตอนนั้นตายแล้วบนหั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 ว
อะไรวะ กู
ตัวไหนตัวไหนตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวนี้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 ตัวที่ภูสู้อยู่ตัวที่ภูสู้อยู่
โอ้กูตายเหี้ยข้างบนขวางกูเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาให้โอเคสวยสวยสวยไอ้ภูเกิดดิ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
มีตัวมีตัวมีตัวหลังมึงหลังมึงหลังมึงมีตัวหลังมึง
ตายแล้วตายหมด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 แล้ว
สวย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 
โอเคโอเคมาชุบเลย ไอ้เหี้ยปืนกูดิ้งเด้งไปไหนก็เด้งไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปืนกูกระเด้งไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
<laughs>
หาให้หน่อยดิอันไหนอ่ะตรงกูยังขาดอันนึงอ่ะไม่ตันเลย skill อ่ะ
นี่ไงไอ้ภูปืนกล
หาให้หน่อย skill อ่ะ
วินวอล์กอ่ะเดี๋ยวหาให้ มีไอ้ภูมีปืนกลข้างล่างทองอ่ะไปเอาดิ
ไม่
นั่นน่ะที่กู mark ไว้ให้
กูตันหมดแล้วกูตันหมดแล้ว
โอเคโอเค
เจอแล้วไม่ต้องละเจอกันบล็อก
ตอนในบูมกูหาไม่เจอว่ะ
เจอกันบล็อก
สวย
ทันแล้วจะหาทำไม
อ๋อไอคิวนี่หว่าไม่ใช่บูม
กูหาปืนอีกปืนหนึ่งเล่นไม่ได้ไงก็เลยถือ snipe ไว้
โอเคกดปิด
เจอเขายิงกันอยู่ที่ mark ที่ mark
ไปได้ปะ
เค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 
Warning. Sectors will soon be collapsing.
เขายิงมาแล้ว
ไอ้บูมเจ็บอ่ะ
ไม่ปัญหาไม่ปัญหา บอกแล้วไม่ปัญหาทำอะไรไม่ได้หรอก
ไอสัตว์โดดติดไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ mark ให้หน่อยไม่เห็นคนยิงเยอะ
ข้างบน
Five squads still in play.
ตึกกันบัง
กูก็ไม่เห็นนะไปไหนวะ
เจอแล้วเจอเนี่ยเจอแล้วเนี่ยสองตัว
เนี่ย
เออจะแล้วมันโดนยิงว่ะมันโดนยิงว่ะ
เสือกดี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 
ไอ้กูอยู่ไกลนะรอด้วย
รอบูมอ่ะรอบูมมาหน่อย
เออ อยู่ใต้ตีนเนี่ยวิ่งเราอยู่ใต้ตีนเนี่ย
ได้อยู่
นู่นในบ้านนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรจะหมดแล้ววะ
มันใส่กันอยู่มันใส่กันอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพร้อมแล้ว
เห็นแล้วเห็นสแลมไหม
ตามมา
เอาตัวไหน mark ให้หน่อย
อันนี้ได้
ตัวนี้
Cooldown accelerator
หลัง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 
เอาหลังก่อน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 
เดี๋ยวอยู่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังก่อน
เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว
Be alert, contenders.
สแลมตายโดนสแลมตายโดนสแลมตาย
มาลุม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 คิวกัน โอ้ยเชี่ย
โอ้ยเฮ้ย
ตัวข้างหน้า ตัวไหนวะ
Attention, contenders. The crown is about to appear.
เชี่ยตัวนั้น จะตายแล้วเอาไอ้ ตายแล้วโอเค ฮิวฮิว
เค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 
สไนสไนสไน
ฮิวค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 ิว
เจ็บแล้ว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 
ตาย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 
สวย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 
Only 4 squads remain.
หมดวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันยิงอยู่ใต้ตีนเราเนี่ยไอ้ผู้
เจ็บแล้ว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 
ตามแล้วตามแล้ว เฮ้ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ตาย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 
ตายหนึ่งตัวนะ
Down to 3
ตาย
ตรงกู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 
squads.
โอเคโอเค
มันรู้แล้วตรง
มาช่วยแล้ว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 
มาอยู่ตรงกูกูอยู่ตรงกู
ตาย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 ตัวไอ้ภูไอ้ตัวไอ้ภูมิตายแล้ว
ในบ้าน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 
เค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  มาดิสัตว์
ลงมา
มาดิ
ออกมา
มาดิ
ออกมาไปในบ้านไปเอาในบ้าน
2 squads left, contenders.
ตัวในบ้านตายแล้วตัวในบ้านตายแล้ว
เก็บมงกุฎอยู่เนี่ย
ไปดูข้างนอกออกไปดูข้างนอกเอามากดออกไปดูข้างนอกนะออกไปดูข้างนอกนะ
เคเคเค
เอาออกไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวมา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 เล่นข้างนอกมาอยู่เล่นในบ้าน
ต้องบอกว่าไอ้ภูตอนเนี้ย
มาเล่นข้างนอก มาเล่นข้างนอกมาเล่นข้างนอก
เนี่ย
ออกมาดิมาไอ้เสียงตรงนี้เสียงตรงเสียงกูเสียงตรงกูเลย
โอเคโอเคโอเคกูอยู่กับไอ้ภูอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยเสียงในบ้าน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 เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองตัวสองตัว
กูอยู่ข้างหลัง เจ็บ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 ตายตาย
ตายหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวในบ้าน
ตายอีกหนึ่ง
Only 15 seconds left to stop the crown mirror.
ขวาในขวาในขวาในขวา มันอยู่ในตึกอยู่ในตึกเนี้ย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 
ตาม
เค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 
ตึกเนี้ย ตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกเนี้ยเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
กู
เออ ตายไหม
ตายไหม
ไอ้ตายดิเหี้ย
ตายไหมตายไหม
<laughs> โคตรมันไอ้สัส
เหี้ยกูจะเอากระบองฟาดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยยิงเยอะทุกคนเลยว่ะใช้ได้ เห็นว่าคุณโคตรมันนัวมากเมื่อกี้
กูจะเอา